ห้าและหกและเจ็ดและแปด
แปดระวางแปดระวาง ถ้าถ้าไม่วางมันมันจะขึ้นเท้าซ้ายไม่ได้ เอากลับใหม่เอาแปดวางใหม่เอาเริ่มเริ่มจากหนึ่งเลย มีคนใหม่หลายคน
หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ด
ช้าๆสอง
หนึ่งและสอง
ถอยหลัง
สามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งและสองและสามและสี่วาง
ห้าและหกและเจ็ดและแปด
โอเคต่อเลยค่ะ
หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่หนึ่งและสองใหม่ หนึ่งและสองและสามและสี่
ห้าและหกและเจ็ดและแปด
อ่ะ ต่อไปเลย แปดที่แปดที่สี่เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่งเลยยังไม่จบค่ะยังไม่จบ
หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสอง
ถอยหลัง
สามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ด
และวาง
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปด
ต่อไปแลมโบ้
หนึ่งและสองสามและ
กลับมาก่อนกลับมาก่อนเจ๊งงหนึ่งและสองใหม่ช้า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 ทางนี้ที่นี้ค่ะน้องสาวที่นี้ หนึ่งและสองตามขา
สามและสี่ ห้าและหกเจ็ดและ
กลับมาใหม่แจ๊กลับมาใหม่แจ๊ แลมโบ้ขาขวาหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกอันไอ้ท่าที่ใช้ โอเค
ขวาขวาขวาซ้าย
อ่ะเดี๋ยวข้างหลังเจ๊ ที่นี้เลยค่ะที่นี้เลยค่ะ คู่นี้ ห้าหก ไป อ่ะอ่ะอ่ะดูพี่แป๋วดูพี่แป๋วดูดูน้องกาสีห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
สามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก
ช้าช้าช้าสอง
หนึ่งและสอง
ถอยหลัง
และสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและ แปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
ต่อเลยค่ะต่ออีกสองทิศจะเปิดเพลงให้พี่แดงน้ำ
หนึ่งสองสาม
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นยังยังไม่ตื่นห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก
ห้าสอง
หนึ่งและสองสามและ
ถอยหลัง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่
เปลี่ยนทิศ
ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปด
แลมโบ้
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
นี่ค่ะนี่ค่ะได้แล้ว
ได้แล้ว
หนูเล็กหนูละลายหมดแล้ว จะเอาอันเล็ก เริ่มใหม่ค่ะหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสอง
ถอยหลัง
และสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ด
แลมโบ้
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
แค่นี้แหละมันก็ไม่ไปไหนไม่ได้หรอกค่ะมันก็ไปขวา
ขาขวาแล้วก็ถอย
ขวาสามและหนึ่งและสอง
กวาดกวาดเลย
สามและ
รันเด้รันเด้
หนึ่งและสองสามและ หนึ่งและสอง
กวาด
สามและสี่
เออแล้วก็ไป เจ็ดและแปด
เออเอาไปเอาไปหนึ่งและสองสามและสี่
ห้าและหกเจ็ดและแปดโอเค ติดนิดเดียวเอง
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เพลงห้ามผิดนะ ไม้ตีขายกยก อ้าวรอบนี้ยังไม่ถ่าย เดี๋ยวถ่ายรอบต่อไป
ไหนหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเลย วัยรุ่นคนไหนหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเลย อาเรียนเชิ ญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวัยรุ่นทุกท่านเรียนเชิญขยับกันเข้ามา ต้อนไปต้อนไปไปบ้านเรา
ทำไมหุงข้าว โอ้โห
ยังไงยังไง
เด็กป้าเด็กป้าเด็กป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักนายเย้ายวนวิญญา รม
ที่ทรบวงดาวมาสุขสมดังสมโศกและสนุกพิรมอายุต่างโรคโชคความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้ละสุขที่รื่นรม
เด็กป้าเด็กป้าเด็กป้า
มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชื่นชมระทมทุก
มันขาดไอ้ตรงนี้ไป
คนละปะคนละเป๊ะคนละเป๊ะ
ใช่ ครูเอาเพลงช้าก่อน
อยู่ตรงไหนคะ
อ่ะเมื่อวานมีเปิดช้า
ไม่มีค่ะ
เหรอ
ไปละมั้งของ
ไอเฮียไป
ไม่เขาไม่ทำช้ามา
มีมีช้า
มันไม่ได้ช้ามากนะเพลงนี้มันไม่ได้เร็วมากเลย
เวลาเอาทีขามันจะได้ขามันจะได้เข้ากับเพลง
วัยรุ่น
ที่หนูไม่ได้ทำช้ามาเพราะเห็นเต้นกันพริ้วแล้วเมื่อวาน
วันนี้ปลิวค่ะ
พริ้ว
เดี๋ยวก็ได้ค่ะ
จะเตะแล้วพี่
วัยรุ่นคนไหนหน้าตาดีส่งเสียงมาแล้ว อาเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวัยรุ่นทุกท่านเรียนเชิญขยับกันเข้ามา ต้อนไป ต้อนไปไปบ้านเรา
ทำไมหุงข้าว โอ้โห
ยังไงยังไง
เด็กป้าเด็กป้าเด็กป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักนายเย้ายวนวิญญา รม
ที่ทรบวงดาวมาสุขสมดังสมโศกและสนุกพิรมอายุต่างโรคโชคความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้ละสุขีรื่นรม
เด็กป้าเด็กป้าเด็กป้า
มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชื่นชมระทมทุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมู
โอ้ยหิวแล้วเนี่ย จะหิวอะไรขนาดนั้นเชียวหิวไหมขอบ้างนะ
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ มามารำร้องเพลงรำนำมาได้รำเพลงหา อันละสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ทิ้งต่อละพวกดาวมาสู่
ผสมดังสม
อันละสนุกพิโรมอายุต่างโรคโชคความรักกันละทุกคนละประแจกฝากไมตรีรำวงวันนี้ละสุขีรื่นรม
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
เรามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมรักมนสุข ต้อนไว้
เฮ้ย
ต้อนไว้
เฮ้ย
บ้านเรา
มันใครหุงข้าว
ให้ใครกินนะ
ให้แม่กับพ่อ
ไม่ได้ร้องนานลืมไปหมดแล้ว เอ้าเอวอยู่ไหนละชาเอวอยู่ไหน
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
มามารำร้องเพลงรำนำมาได้รำ
เฮฮาดึงดาวมาส่งกันสนุกกันนะยวนวิญญาณ
ทิ้งเอาพวกดาวมาสู่
มาส่งดังสมสม
อันละสนุกพิโรมมาอยู่ต่างโลกโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้สุขีรื่นรม
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
เรามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมรักชมสุข ต้อนไว้
เอาแล้วเหรอ พอก่อนไหม
ห้าต้อนแล้ว
เลิกตอนได้แล้วเดี๋ยวเดินตามเอง
หมูแพงต้อนไว้ก่อน
แล้วแต่
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
รำวงกันต่อครับ
พอได้ไหมคะพอได้ไหม พอได้เนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยววันจันทร์สั่งเพลงช้ามาให้
วัยรุ่นคนไหนหน้าตาดี
ขออีกรอบหนึ่งยังไม่อัดเดี๋ยวรอบต่อไปอัด
อาเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวัยรุ่นทุกท่านเรียนเชิญขยับกันเข้ามา ต้อนไว้ต้อนไว้ไปบ้านเรา
ทำไมหุงข้าว
เจ็ดแปด
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ มามารำร้องเพลงลำลำมาได้รำเฮฮาดึงดาวมาส่งและสนุกกันนาเย้ายวนวิญญาณ
ทิ้งตัวพวกดาวมาส่ง
มาส่งดังสมสม
และสนุกพิรมอายุต่างโรคโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้ละสุขีรื่นรม
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
มาสุขใจหรือไทยหรือตรงรักชิดชมระทมสุข ข้าวต้มหมู
โอ้หิวแล้วเนี่ย
หิวอะไรขนาดนั้นเชียว
หิวไหม
หอมมากนะ
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
มามารำร้องเพลงกำลังมาได้รำเพฮา อันละสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ทิ้งมาละพวกดาวมาสู่
สมดังสมสม
สนุกพิโรมอายุต่างโรคโชคความรักกันละทุกคนแล้วก็แจกฝากไมตรีรำวงวันนี้ละสุขีรู้
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
เรามาสุขใจหรือไทยหรือตรงรักชิดชมระทมสุข ซ่อนไว้
เฮ้ย
ซ่อนไว้
เฮ้ย
บ้านเรา
เฮ้ยใครหุงข้าว
ให้ใครกิน
ให้แม่กับพ่อ
ไม่ได้ร้องนานลืมไปหมดแล้ว เอ้าเอวอยู่ไหนล่ะชาเอวอยู่ไหน
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
มามารำร้องเพลงกำลังมาได้รำ
เฮฮาดึงดาวมาสุขกันสนุกกันนะยวนวิญญาณ
ทิ้งมาละพวกดาวมาสู่
สมดังสมสม
แล้วสนุกที่โรมมาอยู่ต่างโลกโชคความรักกันละทุกคนแล้วก็จะฝากไมตรีรำวงปีนี้สุขีหรือ
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
เรามาสุขใจหรือไทยหรือตรงรักชิดชมระทมสุข ซ่อนไว้
เอาแล้วเหรอ พอก่อนไหม
ห้าซ่อนเลย
เลิกซ่อนได้แล้วเดี๋ยวเดินตามเอง
หมูแพงซ่อนไว้ก่อน
แล้วแต่
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
รำวงกันต่อครับ
เดี๋ยวขออีกรอบนะคะถ่ายวิดีโอ
วัยรุ่นคนไหนหน้าตาดีส่งเสียง ใหม่เด้อ เอาเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวัยรุ่นทุกท่านเรียนเชิญขยับกันเข้ามา ต้อนไว้เอาต้อนไว้ไปบ้านเรา
ไปหุงข้าว โอ้โห
ยังไงยังไง
เทป้าเทป้าเทป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเพลงหาถึงดาวมาส่งกันสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ
ทิ้งปรดวงดาวมาสุข
สมดังสม
สมละสนุกที่รมอายุต่างโรคโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้ละสุขที่รื่นรม
เทป้าเทป้าเทป้า
มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมระทมสุข
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าวต้มหมู
โอ้ยหิว
หิวอะไรขนาดนั้นเชียว
หิวไหม
ของมากนะ
เทป้าเทป้าเทป้า
มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเพลงหาถึงดาวมาสุข
ละสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ
ทิ้งปรดวงดาวมาสู่
สมดังสมสม
สนุกที่รมอายุต่างโรคโชว์ความรักกันละทุกคนละก็จะฝากไมตรีรำวงวันนี้ละสุขีรื่นรม
เทป้าเทป้าเทป้า
เรามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมระทมสุข ต้อนไป
เฮ้ย
ต้อนไป
เฮ้ย
บ้านเรา
นั่นใครหุงข้าว
ให้ใครกินนะ
ให้แม่กับพ่อ
ไม่ได้ร้องนานลืมไปหมดแล้ว เอ้าเอวอยู่ไหนล่ะชาเอวอยู่ไหน
เทป้าเทป้าเทป้า
มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำ
เฮฮาถึงดาวว่าสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ
ทิ้งมรดกดาวมาสู่
สมดังสมสม
อะไรสนุกที่โรมาอยู่ต่างโลกโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้สุขีรื่นรม
เทป้าเทป้าเทป้า
เรามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมระทมสุข ต้อนไว้ไม่เอา
เอาแล้วเหรอ พอก่อนไหม
ห้าต้อนแล้ว
เลิกตอนได้แล้วเดี๋ยวเดินตามเอง
หมูแพงต้อนไว้ก่อน
แล้วแต่
เทป้าเทป้าเทป้า
รำวงกันต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันเบาไป ไปไปปิดแล้วก็เปิดเลย ไม่ไม่ สองสามและปิดแล้วก็เปิดเลย ไปรอบนะคะ
วัยรุ่นคนไหนหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเลย อาเรียนเชิญน้องแม่พี่น้องทุกท่านครับวัยรุ่นทุกท่านเรียนเชิญขยับกันเข้ามา ต้อนไปอาต้อนไปไปบ้านเรา
ทำไมหุงข้าว โอ้โห เทป้าเทป้าเทป้า มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงดาวมาส่งสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์
ทิ้งตัวพวกดาวมาส่ง
ผสมดังสม
ส่งกันละสนุกที่รมอายุต่างโรคโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้ละสุขีหรือ
เทป้าเทป้าเทป้า
มาสุขใจหรือไทยหรือรมรักชิดชมระทมสุข
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าวต้มหมู
โอ้ยหิว
จะหิวอะไรขนาดนั้นเชียว
หิวไหม
หอมมากนะ ทางนี้ก็หิว
เทป้าเทป้าเทป้า
มามารำร้องเพลงรำนำมาได้รำเฮฮา อันละสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ทิ้งมาละพวกดาวมาสู่
ผสมดังสมสม
อันละสนุกที่รมอายุต่างโรคโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงวันนี้ละสุขี
เทป้าเทป้าเทป้า
อารมาสุขใจหรือไทยรมรักชิดชมระทมสุข ต้อนไว้
เฮ้ย
ต้อนไว้
เฮ้ย
บ้านเรา
ให้หุงข้าว
ให้ใครกินครับ
ให้แม่กับพ่อ
ไม่ได้ร้องนานลืมไปหมดแล้ว เอ้าเอวอยู่ไหนละชาเอวอยู่ไหนเฮ้ย
เทป้าเทป้าเทป้า
มามารำร้องเพลงนำนำมาได้รำ
เฮฮาถึงดาวมาสุขและสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์
ทิ้งมาละพวกดาวมาสู่
ผสมดังสมสม
อะไรสนุกที่โรมมาอยู่ต่างโลกโชว์ความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้สุขีหรือ
เทป้าเทป้าเทป้า
อารมาสุขใจหรือไทยหรือรมรักช ชมระทมสุข
ต้อนไว้
ไม่เอา
เอาแล้วเหรอ พอก่อนไหม
ห้าต้อนแล้ว
เลิกต้อนได้แล้วไปเดินตามเอง
หมูแพงต้อนไว้ก่อน
แล้วแต่
พร้อมกันแล้ว
เพลงบ้านเพลงบ้านเพลงบ้าน
รำวงกันต่อครับ
ขอขอท่าดิบไปแจก
เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
ทำวอนก่อนลาขอท่าดิบก่อน หวยทำการบ้านมาเปล่าทำวอน ไม่กด ทำทำทำการบ้านมากี่เพลง
ครูครูอย่าเพิ่งถ่ายครูต้องซ้อมก่อน
อ่าน้องหมวยไปไหนไม่ใช่น้องหมวยน้องหยก
ห้า
หยกไปไหน หยกปิดวิดีโอหน่อยลูก
ปิดแล้วค่ะ สองสาม
ใครมาใหม่ไปอยู่หลังพี่สุเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
แยกขา
ห้าหกเจ็ด สองสามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ครูก็ถ่ายไปสิ
ช้าๆนะคะ
ถ่ายไม่เก่ง
ช้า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  ได้หมดแล้วใช่ไหมข้างหลังอ่ะใครใครมาแล้วเมื่อวานน่ะน่าจะได้ เมื่อวานมาป่ะ มาได้แล้วแหละ อ่ะพี่สุเริ่มเลยค่ะน้องซิวเริ่มเลยห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ด
ถอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หมดแล้ว ต่อไป นี่ค่ะ จบแล้ว
คุณพี่โน้ตเก่งมาก